บทสวดอานาปานสติและคำแปล อานาปานสติภิกขเวภาวิตาพาหุลีกตามหปาราโหติมหานิสังสา อานาปานสติภิกขเวภาวิตาพาหุลีกตาจัตตาโลสติปัฏฐาเนปาลิปุเรนติจัตตาโลสติปัฏฐานาภาวิตาพาหุลีกตาโพชังเคปาลิปุเรนติสัตตโพชังคาภาวิตาพาหุลีกตาวิชาวิมุตติงปาลิปุเรนติ กถังภาวิตาจะภิกขเวอานาปานสติกถังพาหุลีกตามหปาราโหติมหานิสังสา อิทาภิกขเวภิกขุอารัญญคโตวาลุขมูลคโตวาสุญญาคารคโตวานิสีทติบัลลังกังอภุชิตวาอุชุงกาดังปณิทายะ ปริมุขังสติงอุปัตตเปตวาโสสโตวะอัสสสติสโตปัสสสติ คำแปลบทสวดอานาปานสติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติ อันบุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ อานาปานสติ อันบุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานทั้งสี่ อันบุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมทำโพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์ โพชฌงค์ทั้งเจ็ดอันบุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมทำวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ ก็อาปานาสติ อันบุคคลเจริญทำให้มากแล้วอย่างไรเล่า จึงจะมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกษุนั้นในธรรมวินัยนี้ ไปแล้วสู่ป่าก็ตาม ไปแล้วสู่โคนไม้ก็ตาม ไปแล้วสู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบแล้ว ตั้งกายตรงดำรงสติตั้งมั่น ภิกษุนั้นเป็นผู้มีสติอยู่ หายใจเข้า หายใจออก ย่อมมีสติอยู่นั้นเทียว